สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพูดจาภาษาไทยกับ krujammy Study from Home อี พี ที่หนึ่งของเรา เราจะมาพูดกันในเรื่องของภาษาในวรรณคดีไทย ภาษาในวรรณคดีไทยเนี่ยจัดเป็นพื้นฐานเบสิกเลยสำหรับการเรียนวรรณคดีในทุกๆระดับชั้นเลยนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าภาษาในวรรณคดีไทยที่นักเรียนควรรู้จักประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างเนาะประเด็นในการศึกษาเนี่ยเราจะพูดกันทั้งหมด สอง ประเด็นด้วยกันนะลูก ประเด็นแรกคือความหมายและประเภทของกวีโวหาร ประเด็นที่สองคือโวหารภาพพจน์สองอย่างนี้เนี่ยเด็กๆหลายคนเนี่ยกำลังเคยได้ยินหรือเคยรับชมรับฟังมา เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูแจมเนี่ยจะมาอธิบายสรุปเอาสั้นๆ และยกตัวอย่างจากบทเพลงที่เด็กๆเนี่ยอาจจะเคยได้ยินจากในชีวิตประจำวันว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงเพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ เรามาดูอันแรกเลยลูกเด็กๆ เขาบอกว่ากวีโวหารเนี่ยหมายถึงถ้อยคำสำนวนและชั้นเชิงในการแต่งคำประพันธ์นั่นเอง การแต่งคำประพันธ์ต่างๆของกวีเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นให้ประสิทธิภาพแก่ผู้อ่าน อันนี้คือความหมายของกวีโวหาร หลายคนอาจจะกำลัง เอ๊ะ แล้วกวีโวหารเนี่ยมันคืออะไร มันมีอะไรบ้าง พอได้ยินคำว่ากวีโวหารอาจจะงงใช่ไหมลูก จริงๆแล้วกวีโวหารที่เราเคยได้ยินอีกชื่อหนึ่งก็คือรสวรรณคดีนั่นเอง พูดถึงรสอะลูก เวลาเรากินข้าวเนาะ รสเปรี้ยว รสเค็ม รสเผ็ด รสหวาน อื้อหือ พูดแล้วหิวข้าวเลย รสแต่ละรสเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกให้โมเมนต์ที่ทำไมลูก แตกต่างกัน เช่นเดียวกันลูก การจะอ่านวรรณคดี การจะเสพสื่อต่างๆเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพ ให้เข้าถึงสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น เราจำเป็นจะต้องรู้จักรสของเขาเนาะ รสวรรณคดีเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสี่รสด้วยกัน อันนี้รสวรรณคดีของไทยนะลูก รสแรกเขาชื่อว่าเสาวรสนี พูดตามคุณนะลูกนะ เสาวรสนียามันเป็นบทประพันธ์ที่กล่าวชื่นชมความงาม ความงามของอะไรบ้างลูก หนึ่ง ความงามของตัวละคร สอง ความงามของปราสาทราชวัง ความงามของบ้านเมืองต่างๆ เรียกง่ายๆว่าความงามของโลกใบนี้เนี่ย เวลากวีแต่งขึ้นมา เขาจะใช้รสที่เรียกว่าเสาวรสนีนั่นเอง เรามาลองดูตัวอย่างดีกว่า แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพระสุธาอันนี้ชัดเจนเลยลูกเป็นการชมความงามของหญิงสาวเนอะว่าตายแล้วเธอเนี่ยมีแก้มที่แดงแดงกว่าใครๆเลยรู้สึกน่ารักเนาะอันที่สองเลยเขาบอกว่าอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเถอะนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายอันนี้พี่พี่วงลาบานูนเขาบอกเอาไว้ลูกเขามองถึงหญิงสาวเนาะหน้าตาน่ารักสะสวยเลยให้เธอเนี่ยหยุดน่ารักได้ไหมตอนนี้ใจฉันกำลังละลายไปหมดแล้วคอนเซปต์แรกลูกรสแรกคือเสาวรสชนี ไปกันต่อรสที่สองลูกคือนารีปราโมทเป็นรสที่กล่าวในเชิงทำนองฝากรักของตัวละครที่มีการพบกันในระยะแรกรวมไปถึงเป็นบทโอ้โลมปฏิโลมเป็นการจีบจีบเกี้ยวพาราสีโอ้ตายแล้วฉันคิดถึงเธอประมาณนั้นอันนั้นคือนารีปราโมทลูกเรามาดูตัวอย่างดีกว่าบทเพลงบทเพลงหนึ่งเออเจ้านายฉันรู้จักเจ้านายเนาะหรอเจ้านายเขาบอกว่าแปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไปโอ้ตายแล้ว เป็นการฝากรักของชายหนุ่มเนาะฝากไปหาผู้หญิงที่เขารู้สึกคิดถึงว่าอ๋อความรู้สึกที่เขามีให้เธอเนี่ยมันกำลังมากเกินไปโอ้ตายแล้ว อ่ะไปต่อที่รสต่อไปกันเลยรสที่สามคือรสของพิโรธวาทางชื่อก็บอกอยู่ว่าพิโรธเป็นรสที่ทำไมลูกแสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจของตัวละครเป็นการโกรธการตัดพ้อประชดประชันการเสียดสีการด่าว่าต่างๆเรามาดูตัวอย่างของบทพิโรธวาทางเป็นเพลงที่เราเคยได้ยินเนาะแฟนใหม่คุณหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรตายแล้วเป็นการเสียดสีประชดประชันเนาะว่าแบบแฟนใหม่ของเธอเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนะมันเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรเลยนี่อันนี้เป็นวิธีการประชดประชันแบบพิโรธวาทางนั่นเอง รสสุดท้ายลูกสัลลปังคะพิสัยย่าสัลลปังคะพิสัยเนี่ยเป็นรสที่แสดงอารมณ์โศกเศร้าอารมณ์อาลัยรักอารมณ์เสียใจของตัวละครเวลาเราอ่านวรรณคดีแล้วเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยกำลังรู้สึกโศกเศร้าหรือเราฟังเพลงเศร้าเนี่ยผู้แต่งหรือกวีเนี่ยเขาส่งผ่านเพลงเศร้านั้นออกมาเป็นตัวหนังสืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะของสัลลปังคะพิสัยเนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกเลยป๊อปปองกูลเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่ากดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัวคนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไปโอ้ตายแล้วชัดเจนเลยว่าเขารู้สึกเสียใจอยากจะย้อนเวลาให้กลับไปแก้ไขอดีตที่เขาเนี่ยได้ทำผิดพลาดไปสองเลยเขาบอกว่าฉันเสียน้ำตาให้เธอมากแค่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตาอันนี้ก็เป็นบทของสัลลปังคะพิสัยแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้จะทำไปเนาะทำให้ความรักของเขาเนี่ยหลุดลอยไป เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ รสวรรณคดีทั้ง สี่ รส หรือกวีโวหารทั้ง สี่ ของไทยเนาะ ประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง อันแรกเลยคือเสาวรจนีคือรสของการชม ความงาม นารีปราโมทคือรสของการฝากรัก พิโรธวาทังคือรสของการโกรธตัดพ้อ ส่วนสารปังคพิสัยคือรสของการโศกเศร้าเสียใจ ฮู้เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆสำหรับรสวรรณคดีไทยที่ได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับรสวรรณคดีไทยมากขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยมีความรู้มากขึ้น หรือว่ามีข้อสงสัยซักถามเนี่ยเด็กๆลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยเนาะเออเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูละกันสำหรับ อี พี หนึ่ง ในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย สวัสดีลูก